ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราสองสาวนะคะ ก็กำลังรอการแต่งหน้านะคะ รอพี่ๆเขามานะคะตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่นะคะ เราก็ <laughs> เซตอุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะ ทั้งฝั่งโน้นและฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอเราตอนแต่งหน้าอาจจะเห็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรายุ่งนะคะ ตั้งประมาณเกือบ10 คนเนาะ เพราะเราคือตัวแม่ จะได้แต่งทั้งหมด5คนนะคะ แต่นี่เป็นหนึ่งในคนที่จะได้แต่งนะคะ เจ๊เก่งซี่เบอร์รี่นะคะใครยังจำได้
สวัสดีค่ะคิดถึงจังเลย
ในคลิปขนมแปลกๆนะคะ
จริงเหรอเราถ่ายกันที่ไหนวะ
ไม่คะแต่งเสร็จไปแล้วนะคะ ประมาณจะได้แต่งประมาณ7คนนะคะ ตั้งแต่6โมงนะคะ แล้วก็เบลก็แต่งอีกกี่คนประมาณ10เนาะเบล 10 เจด้า 7นะคะ
10 ผู้ชาย 3
เพราะว่าเบลมีผู้ชายด้วยนะคะ เบลมีผู้ชายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ ก็งานอะไรแต่งที่โลตัสเรามาแต่งหน้าเป็นงานเหมือนงานคล้ายๆว่างานที่เขาโปรโมทสินค้าเนาะที่จะมีแบบ เดินแบบงานกินดองว้ายคนกรีดเวอร์ในมอนะคะคุณผู้ชมก็เป็นโลตัสนะคะพระราม1นะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ <laughs> โลตัสพระราม1นะคะ อยู่แถวสนามกีฬา สุพัชลาไสยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจ้างพวกเราไปแต่งหน้านะคะ ก็จ้างได้นะคะ แต่งหน้าทำผมนะคะ ก็เราก็ราคากันเองค่ะ ทีมแต่งหน้าของเรานะคะ2คนนะคะเครื่องสำอางเต็มเลยของเจด้าเก็บไปแล้วนะคะ ก็นั่งรอนั่งกินรอนะคะคุณผู้ชม
นั่งกินรออะไรคะรอเงิน
แต่งหน้าได้ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น แต่งงานแฟนตาซี
งานบวชก็แต่งได้ค่ะ
<laughs> งานบวชก็แต่งได้ อะไรอีกเบลเมาส์
งานบวชก็แต่งได้แต่งแต่ไม่ได้แต่งนาคนะ <laughs> แต่งแบบแต่งนู่นแต่งนี่
โอเคเดี๋ยวเจด้าจะให้ไปดูผลงานที่เจด้าแต่งนะคะ แต่อีเบลไม่ได้ถ่ายรูปมาของอีเบลอ่ะ โอเค ไปดูของเจด้ากันเลยค่ะ